นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปมัตโตอยังคันโท ยะวายัง ตะคะระจันทนี โยจสีวรตังคันโก วาติเทเวสุ อุตตโม ติ มโนน้อมอัญชลีเหนือเศียรเกล้า นั่งคุกเข่าเทพพนมบังคมสาร บูชาพระรัตนตรัยใจเบิกบาน เป็นกรรมฐานที่พึ่งตลอดไป ขอความสุขเจริญศรีเจริญยศ จงปรากฏแก่ทุกท่านที่ฟังเสียง เจริญศีลเจริญธรรมจงมาเคียง เจริญทานพร้อมเพียงเรียงทรัพย์มา และขอท่านทั้งหลายจงประสบ จงพานพบประสบสุขทุกแห่งหน ยืนเดินนั่งนอนจำเริญดล กิเลสพ้นเพลิดด้วยธรรม ตลอดไปณเวลาและโอกาสต่อไปนี้ อาตมะจะขอนำคำท่านสอน มาแสดงให้ทุกท่านได้สังวร เป็นเครื่องถอนจิตผูกยึดให้ผ่อนคลาย และขอท่านทั้งหลายโปรดตั้งจิต โปรดพินิจถึงเนื้อธรรมคำท่านสอน เพื่อเป็นธรรมพระสัมมาเป็นอาภรณ์ เป็นเครื่องส่งให้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ เพื่อเป็นเครื่องจำเริญจิตจำเริญใจ เป็นเครื่องประดับสติปัญญา เป็นเครื่องเพิ่มพูนกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ แก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ณโอกาสแห่งความบันเทิงต่อไปนี้อาตมาภาพ จะขอนำธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสแสดงไว้ในพระสูตร มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน เนื้อความโดยพิสดารตามพระบาลีที่มาในพระสูตรของเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า วันหนึ่งขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ในพระเวฬุวัน วันนั้นองค์สมเด็จ พระพิชิตมารทรงปรารภการถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระมหากัสสปะเถระ จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อัปปมัตโตอยังคันโท ดังนี้เป็นต้น เนื้อความโดยพิสดารตามพระบาลีที่มาในพระสูตรของเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง ท่านพระมหากัสสปะเถระ เข้านิโรธสมาบัติตลอด7 วัน เมื่อออกจากสมาบัติแล้วก็คิดว่า เราจักเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอกในกรุงราชคฤห์ ในสมัยนั้น นางอัปสรประมาณ500 นาง ผู้เป็นบริวารของท้าวสักกะเทวราช เกิดความอุตสาหะว่าพวกเราจักถวายบิณฑบาตแก่พระเถระ ดังนี้แล้วจึงได้ตระเตรียมบิณฑบาต500 ที่ แล้วมายืนอยู่ในระหว่างทาง กล่าวว่า นิมนต์รับบิณฑบาตนี้เถิดเจ้าข้า ขอท่านโปรดทำความสงเคราะห์แก่พวกดิฉันเถิดเจ้าข้า พระเถระกล่าวว่าพวกเจ้าจงไปเสียเถิด ฉันจะทำความสงเคราะห์พวกคนเข็ญใจ ก็เป็นอันว่า เมื่อเหล่านางอัปสรถูกพระเถระปฏิเสธการใส่บาตร จึงได้พากันกลับไปยังเทวโลกด้วยความเสียใจ เมื่อท้าวสักกะเทวราชเห็นนางอัปสรเหล่านั้น และทราบว่าพวกเธอถูกพระมหากัสสปะเถระ ปฏิเสธการใส่บาตร ท้าวเธอประสงค์จะถวายด้วยพระองค์เอง จึงแปลงเป็นคนแก่คล่ำคล้า ด้วยอำนาจชรามีฟันหักผมหงอกหลังโก่ง เป็นช่างทอผ้าผู้เฒ่า และทำแม้นางสุชาดาผู้เป็นเทพธิดาให้เป็นหญิงแก่ อย่างนั้นนั่นแล แล้วนิรมิตถนนช่างหูกขึ้นมาสายหนึ่ง ยืนขึงหูกอยู่ ฝ่ายท่านพระมหากัสสปะเถระ เดินบ่ายหน้าเข้าเมืองด้วยหวังว่า เราจะทำความสงเคราะห์แก่ คนเข็ญใจ เห็นถนนสายนั้นนอกเมืองนั่นแล แลดูอยู่ก็เห็นคนแก่สองคนนั้น ในขณะนั้นท้าวสักกะกำลังขึงหูก นางสุชาดากรอหลอด พระเถระคิดว่าสองคนนี้ แม้ในยามแก่ก็ยังทำงาน ในเมืองนี้ผู้จะเข็ญใจกว่าสองคนนี้เห็นจะไม่มี เราจะรับภัตแม้ประมาณกระบวยหนึ่ง ที่สองคนนี้ถวายแล้ว ทำความสงเคราะห์แก่คนสองคนนี้ ดังนี้แล้วก็บ่ายหน้าตรงไปยังเรือนของคนสองคนนั้นแล ท้าวสักกะแลเห็นพระเถระนั่นมาอยู่ จึงกล่าวกับนางสุชาดาว่า พระผู้เป็นเจ้าของเราเดินมาทางนี้ เธอจงนั่งทำเป็นเหมือนไม่เห็นท่านเสีย ฉันจักลวงท่านสักครู่หนึ่ง จึงจะถวายบิณฑบาต เมื่อพระเถระได้มายืนอยู่ที่ประตูเรือนแล้ว แม้สองตายายนั้นก็ทำเป็นเหมือนไม่เห็น ทำเหมือนกำลังทำงานอยู่ จนเวลาผ่านไปหน่อยหนึ่งแล้ว ท้าวสักกะจึงกล่าวว่า ยาย ที่ประตูเรือนดูเหมือนมีพระเถระรูปหนึ่งมายืนอยู่ เธอจงไปตรวจดูสิ เมื่อนางสุชาดาตอบว่า ท่านจงไปตรวจดูเองเถิด ท้าวเธอก็ออกจากเรือนแล้ว ไหว้พระเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์ เอามือทั้งสองเท้าหัวเข่าลุกขึ้นแล้วถอนใจ ย่อตัวลงหน่อยหนึ่งแล้วกล่าวว่า พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระเถระรูปไหนหนอแล พลางกล่าวว่า ตาของกระผมฝ้าฟาง ดังนี้แล้วป้องหน้าแหงนดู แล้วกล่าวว่า โอ้ตายจริง ท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้าของเรา นานๆจะมายังประตูกระท่อมของเรา ยายมีอาหารอะไรอยู่ในเรือนบ้างไหม เมื่อนางสุชาดาทำเป็นกุยกุจออยู่หน่อยหนึ่ง แล้วให้คำตอบว่า มีจ้ะนาย ท้าวสักกะกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า พระคุณเจ้าอย่าคิดเลยว่า ทานเศร้าหมองหรือประณีต โปรดทำความสงเคราะห์แก่กระผมทั้งสองเถิดเจ้าข้า พระเถระคิดว่า ทานที่สองผัวเมียนั้นถวายแล้ว จะเป็นน้ำผักดอง หรือลำกำมือหนึ่งก็ตามที เราจักทำความสงเคราะห์แก่สองผัวเมียนั้น ดังนี้แล้วจึงได้ให้บาตรไป ท้าวสักกะนั้นเดินเข้าไปภายในเรือน แล้วคดข้าวสุกออกจากหม้อใส่เต็มบาตร แล้วมอบถวายในมือพระเถระบิณฑบาตนั้น ได้มีแกงและกับมากมาย ได้หอมตลบไปทั่วกรุงราชคฤห์แล้ว ในกาลนั้นพระเถระคิดว่า ชายนี้มีศักดิ์น้อย แต่บิณฑบาตมีศักดิ์มาก เช่นกับโภชนะของท้าวสักกะ นั่นใครหนอ ดังนี้แล้วก็ทราบด้วยญาณว่าชายคนนั้นเป็นท้าวสักกะจึงกล่าวว่า ท่านแย่งสมบัติของคนเข็ญใจ ท่านได้ทำกรรมหนักแล้ว ใครใครมีคนเข็ญใจเป็นต้น ถวายทานแก่เราในวันนี้ พึงได้ตำแหน่งเสนาบดี หรือตำแหน่งเศรษฐี เมื่อท้าวสักกะกล่าวว่า ผู้เข็ญใจไปกว่ากระผมไม่มีเลยครับ พระเถระจึงกล่าวว่า พระองค์เสวยสิริราชสมบัติในเทวโลก จะจัดว่าเป็นคนเข็ญใจเพราะเหตุไร เมื่อท้าวสักกะกล่าวว่า อย่างที่พระคุณเจ้าว่าก็ถูกหลักขอรับ แต่เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้น กระผมได้ทำกรรมอันงามไว้ และเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้ว เทพบุตรผู้มีศักดิ์เสมอกันสามองค์คือ จุลรัฐเทพบุตร มหารัฐเทพบุตร อเนกวันณเทพบุตร ได้ทำกรรมอันงามในพระพุทธศาสนา แล้วได้มาเกิดที่ใกล้ที่อยู่ของกระผม มีเดชมากกว่ากระผม เมื่อเทพบุตรทั้งสามนั้น พาเหล่าบริวารลงสู่ระหว่างถนนด้วยคิดว่า จักเล่นนักขัตฤกษ์ กระผมต้องหนีเข้าตำหนัก เพราะเดชจากสรีระของเทพบุตรทั้งสามนั้น ท่วมทับสรีระของกระผม จากสรีระของกระผม ไม่ท่วมทับสรีระเทพบุตรทั้งสามนั้น ใครจะเข็ญใจกว่ากระผมเล่าขอรับ ดังนี้แล้วพระเถระจึงกล่าวว่า แม้เป็นอย่างนั้น ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอท่านอย่าได้ลวงถวายทานแก่เราอย่างนี้อีกเลย ก็เป็นอันว่า เมื่อท้าวสักกะทราบว่าการลวงถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระเถระก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ จึงได้กล่าวว่า เมื่อเป็นอย่างนั้น การทำกุศลกรรมก็จัดเป็นหน้าที่ของกระผมสิขอรับ เมื่อไหว้พระเถระแล้ว ก็ได้พานางสุชาดาทำประทักษิณพระเถระ แล้วเหาะขึ้นสู่เวหาสเปล่งอุทานว่า แม้ทานที่เป็นทานอย่างเยี่ยม อันเราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ แม้ทานที่เป็นทานอย่างเยี่ยม อันเราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ แม้ทานที่เป็นทานอย่างเยี่ยม อันเราได้ตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับยืนอยู่ในวิหารนั้นแล ได้ทรงสดับเสียงของท้าวสักกะนั้น จึงได้เรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงมาดูท้าวสักกะ ผู้เป็นจอมแห่งเหล่าเทพเจ้า ทรงเปล่งอุทานเสด็จไปทางอากาศ เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามว่า ก็ท่านท้าวสักกะนั่นทำกรรมอะไรหรือพระเจ้าข้า พระองค์จึงได้ตรัสว่า ท้าวเธอลวงถวายอาหารบิณฑบาต แก่กัสสปะผู้เป็นบุตรของเรา ครั้นถวายบิณฑบาตนั้นแล้ว เพราะความดีใจ จึงได้เปล่งอุทานและกลับไปยังเทวโลก นะภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุ ทั้งหลายทูลถามว่า ท้าวเธอทราบได้อย่างไรว่าถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระเถระเป็นของสมควรพระเจ้าข้า พระองค์จึงได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ทั้งเหล่าเทพเจ้า ทั้งเหล่ามนุษย์ ย่อมพอใจภิกษุผู้ถือการบิณฑบาตเป็นวัตร ผู้เช่นกับด้วยบุตรของเรา ดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระประทีปแก้ว ก็ทรงเปล่งอุทาน แล้วตรัสพระคาถาดังที่อาตมภาพ ได้แสดงไว้ในตอนต้นว่า อัปปมัตโตอยังคันโท ยะวายังปะครัจจันทนี โยจะสีลวตังคันโท วาติเทเวสุอุตตโม ซึ่ง ก็มีคำแปลว่า กลิ่นนี้คือกลิ่นกำลำพัก และกลิ่นจันทร์ เป็นกลิ่นเพียงเล็กน้อย ส่วนกลิ่นของผู้มีศีลทั้งหลาย เป็นกลิ่นชั้นสูง ย่อมหอมฟุ้งไป ในเทพเจ้าและเหล่ามนุษย์ดังนี้ ในเวลาจบพระคาถา การบรรลุธรรมมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น ได้มีแก่สัตว์ทั้งหลาย มีมนุษย์เป็นต้นดังนี้แล บรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ดังเรื่องราวในพระสูตรที่อาตมภาพได้นำมาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังนี้ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า ท่านท้าวสักกะ ท่านเป็นถึงพระราชาของเทวดาทั้งหลาย และท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ท่านก็ยังลงมาใส่บาตรพระ มาฟังธรรม และบางครั้งก็มาบำรุงอุปถากพระพุทธเจ้า เพราะท่านต้องการมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นก็คือการเข้าสู่แดนพระนิพพาน อันเป็นแดนที่มีแต่ความสุข ดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังเรื่องนี้เป็นตัวอย่างแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเอาท้าวสักกะเทวราช เป็นตัวอย่างในการทำบุญ ขอให้ท่านทั้งหลายทำบุญอย่าได้ขาด ด้วยการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาสมาธิอย่างสม่ำเสมอ แล้วท่านทั้งหลายก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย เทศนาปริโยสาเน ท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมนี้ อาตมภาพขออำนวยพรชัยให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย โดยอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระอริยสงฆ์ รวมทั้งบุญบารมีที่ทุกท่านได้บำเพ็ญมา ในอดีตกาลนานประมาณมิได้ รวมทั้งบุญกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญอยู่ในปัจจุบันชาตินี้ โปรดจงมารวมกันเป็นตบะ เดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ทุกท่านจงเจริญสุข เจริญโชค เจริญชัย และสมหวังในสิ่งที่ประสงค์จงทุกประการ และขอให้อานิสงส์ทานการกุศล อำนวยผลให้ทุกท่านสุขหรรษา มีลาภยศสรรเสริญรวยเงินตรา พร้อมวาสนาบารมีโชคดีพลัน รับประทานแสดงมาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีประการฉะนี้เทอญ
สาธุ